ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะก็จะตรงกับวันวันศุกร์ที่ สอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองพี่ต่ายทางโชว์รูมจะมีปล่อยทั้งหมดอยู่ ห้า คันนะครับ ของพี่ต่ายก็ สี่ คัน ส่งบ้าน หนึ่ง คัน แล้วก็มารับที่โชว์รูม สาม คัน หลังจากที่เราปล่อยรถที่โชว์รูมเสร็จ เราถึงจะไปส่ง เอฟ ซี กันนะครับ ก็ไปส่งที่ไหน เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดู เออ เมื่อวานก็ไปนาตอนเย็นไปนานะ แล้วก็มีคนมาใส่เบ็ด บอกอีกฝั่งหนึ่งไว้ อีกฝั่งหนึ่งมาใส่แล้ว <laughs> ไอ้นี่ก็กินกินเบียร์แม่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเดินย้ายเบ็ดเขาสนุกเลย <laughs> เดินออกมาเจ้าของเบ็ดนั่งดูไป <laughs> ก็บอกแล้วไอ้ตรงนี้เราจะใส่เราจะใส่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าไปเลยเชิญครับ <coughs> นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายแล้วก็จะปล่อยในวันนี้คันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องชายของเพื่อนเขาเรียกว่าน้องชายไหมเขาทำงานด้วยกันอยู่ที่นิวซีแลนด์เออเป็นของเพื่อนวัดเพื่อนวัดเราจะเรียกกันในวัดนะ <laughs> ครับคันนี้จะเป็นของน้องต้นรณชัยสุภาพันธ์นะครับ เอฟ ซี จากนิวซีแลนด์ตามพี่ต่ายตั้งแต่ตอนทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วตอนนี้กลับมาพักที่ไทยสองเดือนเราจะกลับไปนิวซีแลนด์คืนนะครับโดยรถที่น้องต้นเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Cab Four หนึ่งจุดเก้า เกรด LDA สีขาวไซบีเรียนคันนี้นะครับราคาปัจจุบันนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าของน้องต้นเนี่ยด้วยความที่เขาจองไว้แล้วใช่ไหมก็จะได้ราคาเดิม เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท มันปรับขึ้น ห้าพัน บาท ได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์ช่วยควบคุมทิศทางของแสงให้เป็นเส้นตรง แล้วก็หลอดที่ใช้มันจะเป็นหลอด แอล อี ดี ปรับได้มากถึง สี่ ระดับ ส่วนตรงนี้นะครับที่พี่ต่ายกำลังจะถ่ายขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตัวไฟ daylight นั่นเองช่วยเพิ่มจุดสังเกตในตอนกลางวันนะครับให้รถที่สวนมาเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยหรูหราไม่แพ้ตัวเกรด Z เลยมันเหมือนตัวเกรด Z มากๆนะครับมันมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้า สอง ชั้น two-tone สีโครเมียมโลโก้ Isuzu สีโครเมียมอันนี้ก็คือหน้าตาเต็มๆของเขานะครับเรียกได้ว่าหรูมากๆเลยระบบความปลอดภัยนะครับเจ้าตัว LDA คันนี้เบรก เอ บี เอส มีมาให้นะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งไอ้ สามจุดห้า ที่นั่งสิมันเป็น สี่ ประตูนะแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าในส่วนของการแต่งการจัดทรงนะครับอันนี้ น้องต้นก็ไปเลือกแม็กเองนะครับแม็กตัวไหนโหลดเท่าไหร่เอาเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับตัวนี้นะครับที่แม็กที่น้องต้นเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวแม็ก cosmis นะ ราคาอ่าเขาเรียกว่าเจ้าตัวแม็ก cosmis ตัวนี้นะครับหน้ามันจะกว้างเพียงแค่ แปดจุดห้า เท่านั้นเองเพราะว่าเขาอยากได้ลักษณะของการแต่งแล้วแบบไม่ยื่นไม่ล้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม็กตัวสีเงาแล้วก็มีสีแดงตัดด้วยสีดำแล้วก็จะมีโลโก้ของเขาเองที่เป็นฝาครอบโอ้โหอันนี้ถือว่าแต่งแบบหล่อมากๆเลยนะแบบไม่ยื่นไม่ล้นนะเออแล้วยางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวยางคินโตเทคโนโลยีจาก Japan เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองสี่ห้าทับสี่ห้า นั่นเองตัวนี้นะครับน้องต้นเลือกจัดทรงที่ด้านหน้าใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมาสองนิ้วโอ้โหอันนี้ลายยางเขาสุดยอดจริงๆ แปดจุดห้า นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านหน้ามันยื่นมันล้นไหม โอ้ไม่ไม่ไม่นะโอ้ยขับได้สบายเจอด่านนี่โอ้ยนะครับคุณตำรวจต้องบอกโอ้เดินทางปลอดภัยครับผมแต่งรถได้สวยมากเลย <laughs> หรือเปล่า <laughs> นะครับเจ้าตัวสัญลักษณ์ของความเป็น Cab Four นะครับก็จะเป็นหนังสือโครเมียมตัวกระจกด้านข้างของเขามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับกันสาดเอาแต่ไม่ต้องติดเอาได้นะครับฟิล์มก็ติดเรียบร้อยแล้วมือจับประตูนะครับมันเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่พี่ต่ายไม่ชอบไงอยากได้ความหรูหราก็ซัดโครเมียมเข้าไปโอ้โหรู้เลยนะครับอันนี้กระบะ liner ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถบรรทุกได้ด้วยนะนั่งได้ด้วยห้าคนนะครับแล้วก็สติกเกอร์มหามงคลเออมีให้เช่นเดียวกันโอ้ยพูดถึงรางวัลที่หนึ่งเขาถูกหกสิบล้านอิจฉานะอันนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังเจ้าตัว LDA คันนี้ก็มีมาให้นะตัวไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวล้อแม็กด้านหลังกันบ้างนะครับ แม็กด้านหลังก็โอเคแหละมันก็จะเป็นเจ้า cosmis ทั้งสี่วงนั่นแหละนะครับหน้ากว้างก็ แปดจุดห้า แล้วกันอันนี้ของน้องต้นเนี่ยเขาเลือกจัดทรงอยู่ที่สามนิ้วนะครับใส่กล่องโหลดซึ่งการจัดทรงนะครับด้านหน้าก็ใส่สตัดด้านหลังก็ใส่กล่องโหลดก็คือเวลาที่เรานะครับต้องการยกขึ้นเราก็ถอดชุดโหลดออกแค่นั้นเอง ตัวนี้เขาเรียกว่ามันมันมันมีตัวกันเขาเรียกว่าใส่ตัวกันเผายันด้วยนะ เออตัวแก้เผาแก้เผาเขาเรียกว่าตัวแก้เผาอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอ้โหไม่ล้นจริงๆเฮ้ยแม็กตัวนี้โอ้แน่นอนจริงๆอาจะมีคนหนึ่งนะครับที่ใช้แม็ก cosmis เหมือนกันก็คือน้องไมค์ เอฟ ซี จากสุรินทร์นั่นเองแล้วก็แนะนำคนมาซื้อด้วยแต่จะเป็น cosmis คนละตัวกันนะโอ้โหนะครับตัว LDA คันนี้นะครับมันก็จะมีกันชนท้ายมาให้อันนี้น้องก็แบบเอออยากได้ตัวหลบท้ายอ่ะเออที่เป็นตัวไทเทเนียมน่ะ มันหาไม่ทันมันหาไม่ทันมันทำไม่ทันเพราะฉะนั้นเอากันชนท้ายไปก่อนละกันอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของน้องต้นรณชัยสุภาพันธ์ เอฟ ซี จากนิวซีแลนด์นะครับก็เดี๋ยวจะมารับเก้าโมงเก้านาทีนะพี่ต่ายเมื่อวานให้รีวิวให้รีวิวให้ดูหน่อยพี่ต่ายเมื่อวานมันไม่ทันจริงๆเพราะว่าพี่ต่ายต้องปล่อยรถสองคันนะครับแล้วก็เตรียมวันนี้อีกสี่คันเออหือเอาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปไปดูกัน ก็ตอนนี้นะครับไม้กันสั่นก็ส่ออาการว่าเจ้าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออีกหนึ่งคันที่จะถ่ายนะครับก็ของคุณคุณพี่อาทิตย์นั่นเองเป็นพ่อของ เอฟ ซี ที่อยู่เกาหลีนะครับก็เดี๋ยวจะมารับเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบถ่ายรถของน้องต้นกันนะครับโดยเจ้าตัว ภายในของเจ้าตัว LDA คันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนะว่ามันหรูหรานะครับมันน่าใช้น่านั่งหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวให้แง้มดูนิดนึงนี่ก็จะเป็นฝั่งของผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารนั่นเองนะครับแผงประตูของเจ้าตัว LDA คันนี้ มันจะมาในโทนสีดำทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลยแล้วก็ตัว บุนุ่มตรงด้านข้างประตูมันก็มีมาให้เช่นเดียวกันดาบด้านข้างนะครับของมันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวสีเงินนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตัวอื่นเนี่ยมันก็จะได้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมาให้แล้วก็มีลำโพงด้วยด้านข้างประตูมีลำโพงที่ใหญ่มากๆเลยนะครับยางปูพื้นตัวนี้เป็นชุด built-in นะครับก็เป็นของแท้ทั้งหมดเลย ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ส่วนด้านบนนะครับหลังคาของเขาเนี่ยผ้าบุหลังคามันจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้สองจุดด้วยกันตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเองมือจับตรงหลังคาก็มีมาให้นะครับโอ้โหแล้วก็ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยตอนที่สองนี่ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยมันทำให้เรานั่งได้สบายไม่แพ้รถเก๋งเลยนะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยมันสปอร์ตมากๆนะครับมันมาพร้อมกับเบาะลายใหม่ของปี สองพันยี่สิบสองหมอนรองศีรษะนะครับก็มีมาให้ทั้งสามจุดเลยเลยทีเดียวนะครับตรงฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมโอ้โหร้อนแต่เช้าเลยวันนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันนิดหนึ่งด้านหน้าก็จะมีการบุนุ่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ก็จะเป็นสีดำมันจะออกดำด้านนะครับมันก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งฝั่งของผู้ขับขี่นะครับสามารถควบคุมได้หมดเลยนะแล้วก็ตัวเบาะของเขาเบาะคู่หน้าเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยมีความสปอร์ตลงตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยความที่มันมีเจ้าตัวปีกใหญ่ๆด้านข้างเนี่ยเวลาที่เรานั่งนะครับมันจึงทำให้เราโอ้โหมีความรู้สึกว่ากระชับละครับด้วยเบาะผ้าเกรดพรีเมียมของมันเองเนี่ยมันจึงให้อารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์สิเวลาที่เรานั่งเราจะรู้สึกว่านุ่มสบายแล้วเบาะมันโอ้โหมันน่าน่านั่งน่าจับน่าสัมผัสมากๆเลยรถใหม่โอ้โหอยากได้อยากได้นะครับเอาทีนี้ เจ้าตัว LDA คันนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวกุญแจรีโมทนั่นเอง ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับก็ออกแบบให้มีมิตินะครับดูมีความทันสมัยเป็นอย่างยิ่งเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้ตัวระบบความบันเทิงหน้าจอเจ็ดนิ้วกล้องมองหลังนะครับรองรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆได้สบายมากๆแอร์นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีเขาเรียกว่ามีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วแอร์ของมันออกแบบให้มีความหรูหราน่าใช้มากๆด้วยเกียร์รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาแต่ว่าถ้าอยากจวดก็จัดมาเลยเกียร์ธรรมดานะครับขับมันจริงๆให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับสนุกมากๆพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะครับพร้อม multifunction ที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนสะดวกสบายด้วยแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนั่นเองส่วนเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่ สอง ขนาดเครื่องยนต์ของมันนะครับ มันมีขนาด พันเก้าร้อย ซีซี ไม่ใหญ่มากเกินไปนะ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่อัดแน่นมามันทำให้สามารถ รีดแรงม้า โอ้ไม่ต้องรีดนะครับทำแรงม้าดีกว่านะ สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็ถือว่าสบายๆ มาก ๆ เลย อันนี้เอ้าก็จะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในโดยรวม แล้วก็สไตล์การแต่งของ เอฟ ซี จากนิวซีแลนด์น้องต้นนั่นเอง โอ้โหนะครับเหงื่อเริ่มออกแล้วต้องพักประมาณสัก ห้า นาทีดื่มน้ำแล้วก็มาถ่ายคันที่ สอง กันต่ออ่า